ค่ะคุณบุษรินทร์คุณผู้ชมคะต่างฝ่ายนะคะก็ต่างมั่นใจในข้อมูลที่นำมาชี้แจงต่อกรรมาธิการวุฒิสภาในวันนี้นะคะโดยฝ้าของตัวแทนประมงพาณิชย์นะคะก็ยังคงย้ำถึงเหตุผลและความจำเป็นสำคัญที่ต้องเดินหน้าในเรื่องของมาตรา 69 ในพรก.การประมงนะคะที่จะต้องเดินหน้าเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของกลุ่มประมงนั่นเองค่ะและก็ยังคงย้ำด้วยนะคะว่ามีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันว่าการกำหนดเครื่องมือแล้วก็การทำประมงที่ถูกต้องนั้นก็จะทำให้การจับปลากระตักโดยไม่ปนปลาอย่างอื่นมาอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าในอีกมุมอีกด้านนะคะของเครือข่ายประมงพื้นบ้านก็ยังคงย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ วิทยาศาสตร์ทางทะเลหรือว่าภาคประชาชนนะคะที่เพิ่งลงพื้นที่ไปทดลองการจับปลาในเวลากลางคืนนั้นก็พบว่าการใช้ไฟล่อหรือว่าอวนตาถี่ในเวลากลางคืนจะทำให้จับสัตว์น้ำชนิดอื่นติดมาด้วยไม่ใช่แต่เฉพาะปลากระตักและก็จะส่งผลในการตัดวงจรการเติบโตของสัตว์ทะเลนะคะส่งผลต่ออนาคตของทะเลไทยนั่นเองค่ะ นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะโดยตัวแทนเครือข่ายประมงพื้นบ้านจาก 22 จังหวัดทะเลชายฝั่งมาปักหลักชุมนุมที่หน้าอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภานะคะเพื่อให้กำลังใจตัวแทนคือนายปิยะเทศแย้มนายกสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงแห่งประเทศไทยนายวิโชคศักดิ์รณรงค์ไพรีนะคะนายกสมาคมรักทะเลไทยที่จะเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 ค่ะวุฒิสภาซึ่งชี้แจงในวันนี้นะคะเพื่อยืนยันข้อมูลหลักการในการคัดค้านม.69 นะคะที่อนุญาตให้ใช้อวนล้อมตาถี่จับปลากระตักในเวลากลางคืนที่จะส่งผลให้เกิดการจับสัตว์น้ำวัยอ่อนชนิดอื่นตัดวงจรและทำลายทรัพยากรทางทะเลโดยภาพรวมทั้งนี้แม้ผู้เข้าชี้แจงแต่ละฝ่ายจะเท่ากันนะคะแต่ต้องใช้ผลโหวตของกรรมาธิการซึ่งคาดหวังนะคะว่าจะพิจารณาและโหวตอยู่บนหลักของข้อมูลที่เป็นจริงและข้อมูลทางวิชาการที่ยืนยันในผลกระทบค่ะ
ก็ พูดว่าห่วงมันก็ห่วงเหมือนกังวลแหละในฐานะที่เราก็อยากจะให้แก้ไข ปรับเปลี่ยนมติใหม่เนี่ยนะครับก็กังวลอยู่พอสมควรแต่เราเชื่อว่า ทุกอย่างมันต้องวัดด้วยข้อเท็จจริง ถึงที่สุดถ้ามันเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ไม่ยอมเรื่องนี้ ไม่มีวันจบแน่นอนเราก็จะชวนสวทั้งคณะแหละ อาจจะเอา ทั้งสภาด้วยก็ได้ไปดูในพื้นที่จริงเลยดีกว่าขึ้นบนเรือที่เขาทำเครื่องมือประมงแบบนี้อย่าพูดกันแค่ในสภาอันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมว่าถ้าสวมีมติในทางที่อยู่ตรงข้ามกับเราแต่เราก็ยังมีหวังลึกๆว่าสวมีแนวโน้มที่จะเชื่อ ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
จากนั้นตัวแทนเครือข่ายประมงพื้นบ้านได้เข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการชุดดังกล่าวนะคะซึ่งนอกจากตัวแทนประมงพื้นบ้าน2คนคือนายปิยะและนายวิโชคศักดิ์แล้วนะคะยังมีตัวแทนประมงพาณิชย์และเครือข่ายที่ทำงานด้านทรัพยากรทางทะเลอีก4คนด้วยกันค่ะคือนางเรวดีประเสริฐเจริญสุขนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนรองศาสตราจารย์กังวานจันทรโชติที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมอวนล้อมจับปลากระตักนายมงคลสุขเจริญคณานะคะประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมการประมงสมุทรสงครามและนายมงคลมงคลตรีลักษณ์นายกสมาคมการประมงสมุทรสาครค่ะ โดยนายมงคลสุขเจริญคณาประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าชี้แจงนะคะย้ำเหตุผลความจำเป็นที่ต้องมีการแก้ไขมาตรา 69 ซึ่งขอให้สังคมอย่าเพิ่งเป็นกังวลว่าจะส่งผลกระทบนะคะตามที่มีการแสดงข้อห่วงใยของเครือข่ายประมงพื้นบ้านเพราะในมาตรา 69 เขียนไว้ชัดว่าให้ทำประมงอวนล้อมปลากระตักในเวลากลางคืนนอกเขตทะเลชายฝั่ง 12 ไมล์ทะเลหรือตามที่อธิบดีกรมประมงกำหนด จึงไม่ใช่ว่าเกิน 12 ไมล์ทะเลเท่านั้นบางแห่งเหมาะสมที่ 30-40 ไมล์ทะเลขึ้นไปก็ถือว่า ให้เป็นไปตามความเหมาะสมตามข้อมูลวิชาการซึ่งมีการเปิดช่องกฎหมายลูกในการป้องกันไว้อยู่แล้วจึงไม่อยากให้กังวลหาข้อสรุปที่เหมาะสมร่วมกันค่ะ
อันนี้ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องมาพิจารณาว่าพื้นที่ตรงนั้นตรงไหนเหมาะสมที่จะอนุญาตให้เขาสมมติออกไป30ไมล์40ไมล์หรือ50ไมล์จะอนุญาตเขาปั่นไฟอันนี้มันเป็นการยืดหยุ่นแต่12ไมล์ออกไปเลยเนี่ยไม่มีทางหรอกครับเพราะเราคุยกันถึงเรื่องปั่นไฟอยู่แล้วนะตรงนี้ก็เข้าใจตรงกัน ทั้งคุณวิโชติศักดิ์วิริยะก็คุยกันอยู่แล้วเราเข้าใจกันแต่ประเด็นก็คือว่าการไปสื่อสังคมเนี่ย คิดว่าโอ้โหพอนอก12ไมล์ปั่นไฟได้เลยไม่ใช่นะไม่ได้ทุกจังหวัดนะไม่ใช่เลยนะอันดามันเนี่ยไม่ได้เลยนะผมถึงบอกว่าอันนี้สังคมต้องเข้าใจก่อน
อาจารย์กังวานกล่าวว่าวันนี้จะนำข้อมูลของหลายประเทศที่มีการอนุญาตให้จับปลากระตักในเวลากลางคืนได้รวมถึงจะนำข้อมูลงานวิจัยที่เคยมีการศึกษาเมื่อปี 2553 ที่มีการทดลองใช้เรือประมงอวนล้อมปลากระตักซึ่งได้ผลว่ามีลูกปลาทูและปลาลางปนมาไม่เกิน 3% มาประกอบการพิจารณาในวันนี้ค่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ช่วงเช้าที่เกิดขึ้นนะคะขณะนี้ตัวแทนของภาคส่วนต่างๆก็กำลังชี้แจงในกรรมาธิการวุฒิสภาค่ะและคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงบ่ายนี้แล้วก็จะมาลงมาชี้แจงความคืบหน้าให้กับเครือข่ายประมงที่จับตาฟังที่บริเวณด้านหน้าวุฒิสภาตอนนี้นะคะขณะเดียวกันค่ะในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการยื่นนะคะ เรียกว่าเป็นรายชื่อของประชาชนกว่า 14,000 รายชื่อที่เข้าชื่อนะคะที่ขอให้ยกเลิกมาตรา 69 ต่อตัวแทนของวุฒิสภาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณทัศนีด้วยค่ะคราวนี้มาคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมว่าทำไมประเด็นนี้ถึงเป็นคำถามให้ทบทวนภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ละค่ะเป็นภาพถ่ายทำที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่เราเปิดช่องให้ประมงทำอวนตาถี่แล้วก็ไปจับปลากระตักในเวลากลางคืนร่วมกับการใช้แสงไฟเนี่ยจะจับได้แต่ปลากระตักจริงๆหรือเปล่านะคะแล้วทำไมต้องทบทวนเรื่องนี้กันอีกครั้งลองดูภาพนี้กันนะคะ นี่เป็นภาพที่ทีมข่าวไทย PBS นะคะได้ถ่ายทำนะคะในขณะที่ร่วมกับทีมสำรวจเฉพาะกิจ 12 ไมล์ทะเลที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นอกชายฝั่งเกิน 12 ไมล์ทะเลภาพนี้ทำให้เราเห็นความสวยงามความสมบูรณ์แล้วก็ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลด้วยนะคะทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกันสำรวจในครั้งนี้ได้ทดลองใช้สวิงที่มีความถี่เหมือนกับอวนมุ้งหย่อนลงไปในน้ำที่มีความลึก 20 เมตรค่ะสิ่งที่ตักขึ้นมาได้ไม่ได้มีแค่ปลากระตักนะคะแต่เต็มไปด้วยสัตว์น้ำวัยอ่อนอีกหลายชนิดเลยและสัตว์บางชนิดก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยถ้าหากโตเต็มวัยอย่างเช่นปลากระพงปลาหางแข็งปลาเสียมแล้วก็ปลาหลังเขียวค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีทีมนักดำน้ำที่เก็บภาพในช่วงเวลาที่มีการเปิดไฟล่อค่ะสิ่งที่เห็นในพื้นที่เกินกว่า 12 ไมล์ทะเลก็คือมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลยค่ะสัตว์ทะเลเนี่ยก็จะลอยขึ้นมา บริเวณผิวน้ำเพื่อเล่นกับไฟแบบนี้นะคะแล้วก็เข้าใจว่านี่คือเวลากลางวันนั่นเองสิ่งที่เห็นจากภาพเนี่ยก็จะมีปลาโลมาด้วยที่ว่ายวนเวียนรอบๆเรือและปลาเศรษฐกิจด้วยนี่คือสิ่งที่ยืนยันนะคะว่าถ้าเราใช้ไฟล่อในเวลากลางคืนเพื่อจับปลากระตักจะไม่ได้มีแค่เพียงปลากระตักเท่านั้นที่มาติดเบ็ดติดการวางอวนของเราค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีคุณนัทนะคะซึ่งเป็นทีมสำรวจ 12 ไมล์ทะเลนอกชายฝั่ง คุณณัฐสุมนเตมีได้เคยโพสต์ผ่าน Facebook ของตัวเองนะคะระบุว่าทุกคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะแต่ในกรณีที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการตัดสินใจก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้แทนในสภาจะรับฟังหรือไม่ก็อยู่นอกเหนือการตัดสินใจและควบคุมของเรานั่นเองก็เป็นเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นจากทีมสำรวจในครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ชาวประมงเท่านั้นนะคะที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลแต่ว่ายังมีผู้คนอีกหลากหลายอาชีพเลยรวมถึงผู้บริโภคด้วยที่ใช้ประโยชน์ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ถ้าจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนไปฟังเสียงของคนกลุ่มอื่นๆที่มีอาชีพอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันคุณทัศนีประกอบบุญค่ะลงพื้นที่ไปติดตามเสียงสะท้อนเรื่องนี้ที่จังหวัดชลบุรีหนึ่งในจังหวัดท่องเที่ยวทางทะเลติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
กาปาโชปลากระพงดำ ซาซิมิปลาไทยรวม 3 ชนิด ซูชิปลาหมึกกล้วย ต่อด้วยเดลี่สลัด ซูชิปลาโฉมงามเสิร์ฟผิวเลมอน ซุปกระดูกปลาโฉมงามและกระพงดำ เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อปลาโฉมงาม ซูชิปลาทูบ้าน และต่อด้วยพาสต้าลิงกุนี่ซุปปลาครีมเห็ดทัฟเฟิล หอมซุปปลาที่เคี่ยวนานจนเข้มข้น ทั้งหมดนี้คือเมนูปลาไทยสดๆ จากทะเลในจังหวัดชลบุรี ที่เชฟแชมป์ธีรวุฒิแสงวิจิตรเชฟและเจ้าของร้าน Daily Fish ตั้งใจรังสรรค์ให้กับลูกค้าค่ะ บรรยากาศในร้านยังอบอุ่นเหมือนกินข้าวที่บ้าน แต่ที่พิเศษคือเชฟโชว์ปรุงอาหารหน้าร้านสไตล์ chef's table มีวิธีคงความสดสไตล์ญี่ปุ่น แถมตัวเต็มวัยคุณภาพเน้นๆ ทำให้ร้านนี้ได้รับความสนใจและการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องค่ะ
ถ้าเป็นปลาใหญ่ที่โตเต็มวัยเนี่ยในตัวหนึ่งก็จะสามารถทำเมนูได้หลากหลายครับแล้วก็ทำได้เยอะแต่ถ้าเป็นปลาที่มีขนาดเล็กเนี่ยบางครั้งบางสายพันธุ์เนี่ยก็ไม่สามารถจะทำเมนูอย่างนี้ได้เลยครับก็ต้องอาจจะใช้ปลาหลายตัวแล้วปลาใหญ่เนี่ยที่โตเต็มวัยแล้วเนื้อมีคุณภาพมากกว่าอร่อยกว่าครับก็เลยอยากให้ใช้ปลาที่โตเต็มวัยกันมากกว่าครับ
โดยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่อะยังไงก็ยังอยากกินแบบปลาที่โตเต็มวัยหรือของที่โตเต็มวัยมากกว่าในระยะยาวเราก็อยากให้ปลาที่เราไม่เคยได้ยินชื่อที่จริงในอดีตอ่ะมันมีอ่ะแต่ในปัจจุบันคือมันหายไปคือถ้าเราสมมติว่าทุกวันนี้เรายังมีปลาทูให้กินแต่ว่าถ้าสมมติเราไปจับ แต่ตัวเล็กตัวน้อยมากินแล้วมันไม่ทันได้โตเต็มวัยสุดท้ายมันก็จะหายไป
ที่น่าสนใจคือวัตถุดิบส่วนใหญ่ในร้าน เชฟแชมป์กับกลุ่มเพื่อนนักตกปลา ออกเรือตกเอง เราเลยไม่รอช้าที่จะตามไปดูที่มาของวัตถุดิบค่ะ ออกเรือจากเกาะสีชังมาราวๆ 15 นาที ถึงจุดแรกที่เรามาตกปลากันค่ะ
ติดแล้วเหรอคะแชร์
ติดแล้วครับ
หย่อนเบ็ดลงทะเลไม่ถึง 3 นาทีก็ติดปลาเลยค่ะ
ใช่ครับมันเป็นปลาเป็นนะครับ
ต้องลุ้นกันละค่ะว่าจะได้อะไร
อ๋อปลาสาก อุ๊ยขาด หลุด
แต่ไม่นานก็ได้ตัวแรกจากไตเรือ
เป็นปลาที่ได้กันบ่อยแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรมันมากครับแต่จริงๆมันเป็นปลาตัวหนึ่งที่ทำซาซิมิได้อร่อยเลยครับตัวนี้จะเป็นปลาสากที่นุ่มกว่าชนิดปลาสากชนิดอื่นๆครับแต่ว่าต้องการการเก็บที่ค่อนข้างดีครับ สวยเลยเดี๋ยวซอง
ปลาส่วนใหญ่ที่จับได้วันนี้คือปลาน้ำดอกไม้หรือปลาสาก หากได้ปลาชนิดเดิมเยอะ เชฟแชมป์ก็จะปล่อยกลับสู่ทะเล
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแล้วเราไม่ได้ใช้ครับถ้าเกิดว่าเขาอยู่ที่เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าอย่างน้อย ก็ให้คนอื่นได้ใช้ยังดีกว่าครับกลับมาครั้งหน้าเราก็ยังมีปลาให้ตกอีกแล้วก็มีเพิ่มจำนวนอีกครับ ได้เยอะยังครับ
ระหว่างทักทายกับนักตกปลาอีกกลุ่ม เบ็ดติดปลาใหญ่อีกตัวค่ะ
โอ้ เดี๋ยวผมจูงก่อน หลบแป๊บนึงนะครับโอเคครับสวยเลย เนื้อเขาจะนุ่มมากเลย
ได้ปลาตัวเต็มวัยส่งวัตถุดิบคุณภาพถึงมือผู้บริโภค แต่เชฟแชมป์ก็ยังมีความกังวลต่อทรัพยากรในท้องทะเลไทย
ถ้าเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยก็คือเรื่องการลดจำนวนลงของปลาครับหายากขึ้นครับ ถ้า นับจากวันที่เริ่มเปิดร้านเนี่ย ช่วงนั้นหาปลาได้ง่ายกว่านี้พอสมควรครับ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงหลังโควิดด้วยครับทรัพยากรก็ได้มีการฟื้นฟูแต่ถ้าถามว่าช่วงเวลาเนี้ย หลักๆเลยอย่างหนึ่งก็คือหมึกครับหายากมาก หายากแบบ มากกว่า4ปีที่แล้วเนี่ยแบบตอนนั้นเวลาออกไปคืนนึงไปใดเนี่ยอาจจะมีหลัก10โลนะครับแต่ตอนนี้คือมีแบบนับตัวได้เลยครับผมมองเป็นเรื่องของการใช้อวนที่มีขนาดเล็กครับเพราะว่าเป็นการจับสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กเป็นวัยอ่อนนะครับสัตว์น้ำวัยอ่อนถูกจับมันก็เลยไม่ได้เกิดการเติบโตแล้วก็วนกลับมาใหม่ครับอันนี้ผมมองว่าเป็นปัญหาอย่างแรกเลยผมก็อยากจะให้ท่านสวเนี่ยได้มีการทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปจับปลาตอนกลางคืนโดยใช้ไฟล่อสัตว์น้ำทุกชนิดไม่ใช่แค่ว่าปลากระตักอย่างเดียวครับทุกอย่างเลยก็จะเข้ามาติด อวนแล้วซึ่งถ้าใช้อวนขนาดเล็กมากกว่า 2.5 เซนเนี่ยคือแทบทุกชนิดเลยครับไม่มีอะไรเหลือเลย เราก็จะได้แค่ปลามาในระยะสั้นครับแต่หลังจากนั้นน่ะผมคิดว่ามันก็จะหมดครับ
ถึงตรงนี้ก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าห่วงโซ่ของอาชีพที่ใช้ประโยชน์หรือว่าทรัพยากรทางทะเลไม่ได้มีแค่อาชีพที่ติดนามสกุลของชาวประมงเท่านั้นค่ะแต่เราจะเห็นว่ามีความหลากหลายอย่างมากนะคะมีไตเรือมีลูกเรือนะคะที่พานักท่องเที่ยวพาคนตกปลาพาคนดำน้ำหรือว่าคนถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ยออกทะเลนะคะเพื่อไปชมความงดงามแล้วก็ดูเรื่องของทรัพยากรที่จะนำกลับมาใช้ประโยชน์ด้วยยังรวมไปถึงเชฟหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะคะและที่สำคัญก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเจ้าของทะเลกันทั้งนั้นนะคะคำถามสำคัญก็คือว่าหากจะใช้ประโยชน์ของทรัพยากรก็คงต้องควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรบนความยั่งยืนของทะเลเพื่อลูกหลานในอนาคตนั่นเองค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณทัศนีด้วยค่ะ เห็นเสียงสะท้อนที่หลากหลายจริงๆ ทั้งกลุ่มอาชีพแล้วก็ผู้บริโภคอย่างเราด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข้อเสนอในเชิงวิชาการเหมือนกันนะคะ เสนอไปที่คณะอนุกรรมาธิการด้านการประมงรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วย เกี่ยวกับประเด็นข้อถกเถียงนี่แหละค่ะ ว่าจะมีการทบทวนมาตรา 69 เรื่องของการอนุญาตให้ใช้อวนล้อมจับปลากระตักในเวลากลางคืนหรือไม่นะคะ ก็มีข้อสรุปโดยคร่าวๆค่ะ หลายประเด็นด้วยกันค่ะ อย่างแรกเนี่ยคือมีข้อเสนอนะคะว่ายังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนเลยค่ะ ขาดข้อมูลผลกระทบจากประมงอวนล้อมปลากระตักในเวลากลางคืน อย่างที่2คือหลักการคิดค่า MSY หรือผลผลิตการจับสูงสุดของตัวเลข และข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์เนี่ยไม่สอดคล้องกับการตัดสินใจ ประเด็นที่3เนี่ยนะคะก็คือการแพร่กระจายของสัตว์น้ำวัยอ่อนไม่ได้มีมากแต่เฉพาะบริเวณชายฝั่งเท่านั้น ประเด็นที่ 4 คือการจับปลากระตักจากเครื่องมือชนิดอื่นเนี่ยทำไมถึงไม่ถูกนำมาพิจารณา ประเด็นที่ 5 ก็คือความเหมาะสมของการประมงที่มีเป้าหมายในการจับสิ่งมีชีวิตอยู่ในห่วงโซ่อาหารเนี่ยระดับต่ำ ประเด็นที่ 6 ค่ะคือความยั่งยืนและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจโดยกระบวนการการตัดสินใจควรจะอยู่บนพื้นฐานของความสมดุลทั้งมิติของสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมนะคะ โดยอาจารย์ศักดิ์อนันต์ปลาทองนายกสมาคมวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งประเทศไทยก็ย้ำว่ากระบวนการตัดสินใจเรื่องการแก้กฎหมายประมงโดยเฉพาะมาตรา 69 เนี่ยควรอยู่บนพื้นฐานของความสมดุลซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ จึงควรที่จะชะลอหรือทบทวนมาตรการดังกล่าว จนกว่าจะมีข้อมูลงานศึกษาที่ครอบคลุมมากกว่านี้นั่นเองค่ะ วันนี้คงต้องติดตามรายละเอียดกันนะคะ เรื่องของผลการพิจารณาพรก.ประมงในครั้งนี้ โดยเฉพาะมาตราสำคัญค่ะ มาตรา 69 คุณผู้ชมติดตามได้ทางเพจ The Active เพจ Policy Watch นะคะ ที่คุณทัศนีเองก็จะได้รายงานความคืบหน้าในประเด็นนี้ด้วย